โอ้ยโดนโดนโอ้ยโดนนิ้ว โอ้ย โดนเล็บอีกแล้ว
โดนโดนพี่บอยโดน
โดนโดนโดน
เฮ้ยเดินจะต้นไม้ เฮ้ย โอ้โหโดน โดนครับโดนครับ
โดนปืนโดนปืน
โดนปืนโดนปืนใช่ไหม แปดสิบได้ไหม กันเอง เฮ้ยอะไรกินมันเกลือเฮ้ย โดนพี่บอยโดน ปืนดิเยียงปืนดิ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยพี่โกงอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเด้งยาง
มันเด้งยางเหรอ
เออออกไปแล้ว เกิดปะ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบค่อยๆเล่น
ไม่มีตอนนี้ไม่ค่อยมี
ใช่ ใจเย็นใจเย็นครับพี่เอค่อยๆเล่นครับพี่เอค่อยๆเล่น มันร้อนครับมันร้อน ต้องใช้แรงเยอะ กำแพงปูนไหน มีกี่ปูน ปูนเพียบ ตอนแรกมีแค่สองนะหนึ่งกับสอง
ตอนแรกมีสองที่มีสิบแล้ว
ได้ได้สิบแล้วโดนครับพี่เอโดนครับพี่เอโดนแล้วครับระวังกันด้วยนะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบดูให้ดี ใช่ใช่ร้อนร้อน
โดนโดนโดน
ยังร้อนเลย
กองยางออกยังอ่ะ
เดี๋ยวมาได้นะเดี๋ยวเราพัฒนานิดนึงนะครับ โอ้โหไม่เห็น ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปืนยาวดีกว่าไม่เหมาะเลยไม่เลย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
หลอกหลอกเฮ้ย ใครยิงกูวะ
โดนอะไรอ่ะ
โดนจากฝั่งเนี้ย โดนโดนโดน
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ยยังมาอยู่เข้าได้ ระวังนะครับระวังนะครับระวังนะมีสาวน้อยด้วยนะครับระวังด้วยเราก็ไปต้องกันนิดนึงนะครับอย่ายิงโดนต้นมะม่วงนะ
โอ้ยโดนโดนโอ้ยโดนนิ้ว
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เดี๋ยวผมเหรอ ไม่ทำไมมันคนแบบนี้
ลงลำโพงครับ
โดนยังโดนโดนครับไอ้สองโดนนะ
อยู่เด็ก โดนจับตูดนะ
มีแค่ที่ยิงงงแล้ว
แรงเจอร์พี่ข้างหน้าเลยข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยไม่ทางไม่มีว่ะติดไม่ทางไม่มีวิ่งอย่างไวเลย ไม่มีแล้ว พี่วิ่งอย่างไวเลย อันนี้ไงวะ
อย่า เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเองอะไม่งั้นถึงบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ถึงวะ
พี่พี่หลังไม่กลาง พี่พี่หลังโค
โอ้ยโดนโอ้ ดูเดนใช่ไหม
ไม่กล้าไม่ใกล้ไม่ใกล้เอง พี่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  พี่พี่อยู่แผ่นปูนข้างหลังนะพี่พี่ระวังนะพี่พี่อยู่นี่แล้วนะ พี่พี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างหน้าผมเนี่ย ไอ้พี่แผ่นปูนอ่ะ
เฮ้ยใครยิง โอ๊ย โดนเล็บอีกแล้ว